สวัสดีจ้าพี่น้อง กฐินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กฐินน้อยมาพร้อมกับเนื้อขาลายงามๆ พร้อมกับเครื่องในรวมงามๆเลยจ้า มื้อนี้กฐินน้อยจะมาทำการเฮ็ดเมนูอ่อมเนื้อวัวจ้าพี่น้อง การอ่อมเนื้อนี่พี่น้องมักเนื้อส่วนใดจ้าพี่น้อง มักเอาเนื้อส่วนใดมาทำการอ่อม คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้า มื้อนี้กฐินน้อยเลือกมาเป็นขาลายจ้า แล้วก็เครื่องในรวมเนาะจ้า อันดับแรกเราก็เอาขาลายมาซอยบางๆก่อนเด้อจ้า ซอยเนื้อส่วนที่ซอยยากที่สุดสำหรับกฐินน้อยคือเนื้อขาลายนี่ล่ะจ้าพี่น้อง รู้สึกว่ามันจะแบบว่ามีความแบบเด้งดึงไปเด้งดึงมาเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตับหวาน เครื่องในของเราในมื้อนี้ก็จะมีตับหวาน สามสิบกีบ คันแทนาดอกจอกเด้อจ้า ซึ่งก็เป็นชิ้นส่วนในกระเพาะอาหารของวัวเนาะจ้า ช่วงนี้เรากินแบบสุกเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ระมัดระวังเด้อจ้า ผู้ใดกินเนื้อดิบกินอิหยังก็ให้งดไว้ซะก่อนเนาะจ้า กินแบบสุกก่อนจ้า เพื่อความปลอดภัยเนาะ นี่ค่ะ เอามาซอยบางๆแบบนี้จ้า เวลาเราไปคั่วไปอ่อมมันจะได้ยำง่ายๆ พี่น้องคนใดยังบ่มีเมนูในใจแลงนี้สามารถเฮ็ดตามกฐินน้อยได้เลยเด้อจ้า จะเป็นกับข้าวก็ได้ จะเป็นกับแกล้มก็ดีจ้า แต่ว่ามื้อนี้กฐินน้อยจะเฮ็ดเป็นกับข้าว มื้อนี้กฐินน้อยจะอ่อมเนื้อใส่บักเขือจ้าพี่น้อง นานแล้วบ่ได้อ่อมใส่บักเขือ ส่วนมากก็จะใส่เป็นอูเพี้ยเนาะ เราจะใส่เป็น ส่วนมากกฐินน้อยจะใส่เป็นพวกผักอีเลิศ ผักชี ต้นหอมจ้า แต่ว่ามื้อนี้บักเขือข้างบ้านมันออกหลายคัก ก็เลยจะเอามาทำการอ่อมใส่เนื้อจ้า เครื่องอ่อมของเราก็จะมี เอ่อ พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง แล้วก็ตะไคร้เนาะจ้า ตำให้ละเอียดเข้ากันเลย ใส่ข่านำจักหน่อยก็ได้จ้า เพิ่มความหอมความแซ่บ กฐินน้อยก็จะตำหยาบๆประมาณนี้เลยเด้อจ้า ความเผ็ดตามใจชอบ จากนั้นก็เอาเครื่องที่เราตำแล้วไปคั่วคั่วในกระทะให้มันส่งกลิ่นหอมก่อนเด้อจ้า อ่อมเนื้อสำหรับสูตรของกฐินน้อยจะมีอยู่สองแบบ อันนี้คือแบบที่หนึ่งคือกฐินน้อยจะเอาพวกเนื้อหรือว่าชิ้นส่วนเครื่องในต่างๆนานานี่มาคั่วมารวนให้มันหอมก่อนจ้าพี่น้อง ให้มันหอมเข้ากันกับเครื่อง ระหว่างคั่วนี่กฐินน้อยจะเติมเพี้ยลงไปจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้า บ่ได้ใส่หลายคักจนขมคือจั่งอูเพี้ย จะเป็นแบบว่าอ่อมให้ให้มันมีรสชาติของเพี้ยอำลำจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็พอคั่วรวนหอมได้ที่แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไป ตัวนี้จะบ่ได้คั่วจนมันแหมมันไหม้เกินไปเด้อจ้า เดี๋ยวเนื้อมันจะหยาบจะเหนียวเนาะจ้า ก็จะรวนพอให้มันหอม เติมน้ำล้างครก เติมน้ำเปล่าพออุจุค่ะ ผู้ใดมักน้ำน้อยน้ำหลายก็เติมไป ระหว่างนี้เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส กฐินน้อยใส่น้ำปลาแดกนำจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ไผอยากเติมน้ำปลาก็สามารถเติมได้คือกันจ้า รสชาติจะเป็นนัวๆเนาะจ้า นัวๆนัวๆ แล้วก็ขมอำลำหน่อยหนึ่ง จากนั้นเราก็ อ่า อ่อมต่อไปให้เนื้อมันสุกจักหน่อยหนึ่ง ทีนี้เราก็จะเริ่มทำการใส่บักเขือ บักเขือนี่เราก็ฝานแช่เกลือไว้เนาะจ้า มันจั่งบ่แหละค่ะไส้ใน แล้วก็ใส่ลูกโดดหอมหอมลงไปเลยจ้า สูตรนี้สำหรับกฐินน้อยนะ เนื้อมันอาจจะมีความเหนียวขึ้นจักหน่อยหนึ่ง อ่า จากสูตรที่ว่าเราเอาเนื้อไปใส่ทีหลังเนาะจ้า มันจะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือกฐินน้อยจะเตรียมน้ำอ่อมทุกอย่างแล้วเอาเนื้อใส่ทีหลัง แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสูตรคั่วก่อน เนื้ออาจจะเหนียวขึ้นนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะเลือกใช้เนื้อส่วนที่เป็นแบบเนื้อติดมัน แล้วก็เนื้อขาลายจั่งซี้จ้า พอมันถูกความร้อนไปโดนโดนมันจะบ่ได้เหนียวส่ำเนื้อที่เป็นแบบเนื้อธรรมดาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องลองเบิ่งเด้อ แล้วก็กฐินน้อยจะใส่ใบผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูลงไปจ้า แล้วก็มีผักโหระพาจ้า มื้อนี้กฐินน้อยนะบ่ได้ใส่ใบบักกูดเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากใส่สามารถใส่ได้ มื้อนี้กฐินน้อยอยากกินแบบว่ามีความหอมของแค่ใบโหระพาแล้วก็ใบผักอีเลิศจ้า กฐินน้อยปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วกฐินน้อยก็จะเติมพริกป่นเนาะจ้า โรยบักพริกป่นพริกขั่วเรา แล้วก็โรยข้าวคั่ว คั่วใหม่ใหม่หอมหอมจ้าลงไปก็เป็นอันเสร็จสิ้นเมนูอ่อม เฮ็ดง่ายบ่จ้าพี่น้อง ผู้ใดยังบ่มีเมนูในใจเนาะจ้า หรือว่าบ่รู้ว่าแลงนี้สิกินข้าวกับอิหยัง หรือว่ามีเนื้อในตู้เย็นลองจับมาเฮ็ดเมนูอ่อม ใส่ผักหลายหลายก็ได้จ้า บ่ต้องใส่น้อยคือกฐินน้อย แต่ว่ามื้อนี้กฐินน้อยเน้นเนื้อบ่เน้นผัก มาแซ่บแซ่บนำกันเด้อจ้า